วันนี้พลเอกสุรยุทธ์ จุลานนท์ประธานองคมนตรีในฐานะรองประธานกรรมการมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมและติดตามผลการดำเนินงานของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเลิงนกทาจังหวัดยโสธรพร้อมมอบประกาศเกียรติคุณแก่ผู้ทำคุณประโยชน์ให้แก่มูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชมอบถุงของขวัญพระราชทานให้กับผู้ป่วยและให้กำลังใจบุคลากรผู้ปฏิบัติงานโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเลิงนกทาเป็นโรงพยาบาลชุมชนขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ เตียงดูแลประชาชนในเขตอำเภอเลิงนกทาอำเภอไทยเจริญจังหวัดยโสธรอำเภอเสนางคนิคมอำเภอชานุมานจังหวัดอำนาจเจริญอำเภอดอนตาลอำเภอนิคมคำสร้อยจังหวัดมุกดาหารและอำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ด ปัจจุบันมีแพทย์เฉพาะทาง สิบเอ็ด สาขาได้แก่ศัลยกรรมทั่วไปสูตินรีแพทย์ศัลยกรรมออร์โธปิดิกศัลยกรรมระบบทางเดินปัสสาวะรังสีแพทย์ วิสัญญีแพทย์อายุรกรรมกุมารแพทย์โสตศอนาสิกจักษุและเวชศาสตร์ครอบครัวโรงพยาบาลได้พัฒนาตามแผนยุทธศาสตร์ในทศวรรษที่ ห้า ของโรงพยาบาลเครือข่ายโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชที่มุ่งสู่การเป็นโรงพยาบาลต้นแบบแห่งความสุขผ่านสี่ยุทธศาสตร์คือยุทธศาสตร์ที่หนึ่งชุมชนมีสุขภาวะที่มีการจัดทำโครงการดูแลประชาชนกลุ่มต่างๆอาทิการรณรงค์ผ่าตัดต้อกระจกใส่เลนแก้วตาเทียมในความร่วมมือของมูลนิธิพอสวโดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทำการผ่าตัดรวม สี่ร้อยสามสิบแปด ดวงตาผู้ป่วยทุกรายมีระดับการมองเห็นที่ดีขึ้นรวมทั้งการพัฒนาทักษะการใช้ชีวิตพัฒนา ไอ คิว และ อี คิว ให้กับเด็กและเยาวชนในชุมชนยุทธศาสตร์ที่สองผู้รับบริการมีความสุขมีการพัฒนาระบบบริการสุขภาพที่ได้มาตรฐานยุทธศาสตร์ที่สามบุคลากรมีความสุขมีการดูแลจัดสิ่งสนับสนุนและอำนวยความสะดวกในการทำงานให้กับบุคลากรและยุทธศาสตร์ที่สี่องค์กรมีความสุขด้วยการบริหารตามหลักธรรมาภิบาลและองค์กรคุณธรรมจะได้รับคัดเลือกให้เป็นองค์กรคุณธรรมต้นแบบโดดเด่นระดับจังหวัดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ออกไปรักษาความสงบ